ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับที่ลุงพลเนี่ยตกเป็นจำเลย ตอนนี้นะครับหรือว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแหละนะฮะก็คงจะแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับเป็นสองฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำนะครับเพราะว่าทางตำรวจหรือว่าอัยการก็ดีก็มีความเห็นสั่งฟ้องนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าลุงพลไม่ได้จะไม่ได้ทำเนี่ยนะครับศาลจะมีหมายจับมาทำไมนะครับซึ่งในที่สุดเนี่ยทางลุงพลก็ตกเป็นจำเลยในคดีนี้นะครับรวมทั้งป้าแตนด้วยนะฮะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยครับก็บอกว่าลุงพลเนี่ยไม่น่าทำหรอกนะครับแล้วก็ยังไม่เชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำนะครับซึ่งในกลุ่มหลังเนี่ยนะครับผมก็รวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ถือเอาตามหลักที่เรียนมาแหละนะครับเพราะว่าศาลก็ยังไม่มีคำพิพากษานะครับแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยมันก็ยังไม่มีที่จะปรากฏออกมาชัดเจนนะครับว่าลุงพลเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเนี่ยนะครับก็มองอยู่นะฮะว่าเอ๊ะเราจะบอกว่าลุงพลเป็นคนทำได้ยังไงนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับถามว่า พยานหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเอ่อผมก็ขอยกตัวอย่างคดีอดีตผู้กำกับโจ้นะครับอ่าอย่างนั้นน่ะนะฮะเราก็จะเห็นอยู่ว่ามันมีคลิปออกมาชัดเจนนะครับว่าใครเป็นคนทำนะครับแล้วก็พอผู้เสียหายเนี่ยเสียชีวิตนะครับมันก็มันก็คือมีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเออใครเป็นคนทำนะครับแล้วก็มันทำกันยังไงนะครับลักษณะเป็นยังไงนะครับวิธีการทำยังไงนะครับเอาถุงมาคลุมหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าใครเป็นคนทำนะครับแล้วก็คือเขาเรียกว่ามันไม่ต้องอะไรกันแล้วอ่ะมันก็ชัดเจนอยู่นะครับส่วนไอ้เรื่องที่จะว่าทำเพื่อเอ่อขยายผลนะครับหรือว่าทำเพื่ออะไรอันนั้นอ่ะมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเป็นข้อแก้ตัวในคดีนะครับเป็นข้อที่จะให้การในคดีนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ว่ามันมีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับว่ามีลักษณะการที่เอาถุงเนี่ยไปคลุมหัวนะครับแล้วก็เกิดการเสียชีวิตขึ้นมานะครับมันก็จะเห็นอยู่ชัดเจนนะครับว่าใครเป็นผู้ทำแล้วก็ทำยังไงวิธีการเนี่ยทำยังไงนะครับซึ่งมันแตกต่างกับคดีของน้องชมพู่นะฮะคดีของน้องชมพู่เนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลยแบบนั้นนะครับไม่เห็นคลิปว่าลุงพลพาน้องขึ้นไปบนเขาไม่เห็นว่าเออลุงพลเนี่ยไปพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เสียงก็เลยแตกอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับลุงพลทำหรือไม่ทำนะครับก็แบ่งกันกันเป็นสองฝ่ายนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยคดีเนี่ยก็ขึ้นสู่ศาลนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีพยานหลักฐานนะครับพอสมควรที่จะสั่งฟ้องได้นะครับซึ่งทางพนักงานอัยการก็เห็นว่าคดีเนี่ยมันก็มีพยานหลักฐานนะครับก็เลยมีการฟ้องร้องกันซึ่งก็ทำให้ทางลุงพลเนี่ยครับตกเป็นจำเลยในคดีนี้นะครับในส่วนนี้นะฮะอาจจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับที่จะบ่งบอกได้ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนทำนะครับก็คงจะรู้เนี่ยนะครับวันวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับเดี๋ยวมีการตรวจพยานหลักฐานกันก็คงจะ มีการเผยออกมาบ้างนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมาคุยกันต่อนะครับว่าคดีเนี่ยนะครับหรือว่าอาจจะต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าคดีเนี่ยสุดท้ายแล้วว่าจะจบลงยังไงบ้างครับ